งานนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง บริหารงานโดยนายพีรพล ประลอบพันธ์ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอนายูง งานจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มาร่วมกันสร้างเส้นทางการเรียนรู้ที่มีคุณค่าไปพร้อมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูงศึกษาเพื่ออนาคตที่ดีกว่า และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง ยังจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพีรพล ประลอบพันธ์ ตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง พร้อมคณะครู ได้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแบบทดสอบและคลังข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนนะ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้นสอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี งานจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง โดยนายพีรพล ประลอบพันธ์ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอนายูง มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมจัดนิทรรศการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยการนำผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของแต่ละตำบล ไปร่วมจัดจำหน่าย ณ งานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานี งานจากการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง ได้จัดกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาดส่งเสริมการอ่านได้ยกห้องสมุดมาใกล้ชิดกับประชาชน ด้วยกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่านให้กับชาวตลาดสดเทพศิริ บ้านนายูง ตำบลนายูง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี พร้อมทั้งส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้อย่างสะดวก และกิจกรรมบันสัญจร รณรงค์และรับบริจาคหนังสือ เพื่อใช้เป็นสื่อหมุนเวียนให้กับบ้านหนังสือชุมชน งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนายูง ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพีรพล ประลอบพันธ์ ตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอนายูง พร้อมด้วยคณะครู ร่วมพิธีแห่อัญเชิญเงินขวัญถุงแลกเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านปากราง ตำบลนายูง ในที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพีรพล ประลอบพันธ์ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนายูง มอบหมายให้บุคลากรสกรระดับอำเภอนายูงร่วมกิจกรรมจิตอาสาสาพัฒนา เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ ที่ว่าการอำเภอนายูง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี งานสนับสนุนนโยบายเร่งด่วน ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครั้งที่ เก้า ผ่านระบบ ซูม และรู้เวลารู้หน้าที่รู้รักสามัคคีสกรระดับอำเภอนายูงขอขอบคุณครับ